มันกำลังออกตัวนี่
เจอตัวหนึงเว้ยคนน่ะ
ใส่
เฮ้ย
เอาโชคพี่ถุงลูกพี่ถุง
แม่อะ
ใส่
อ๋อ เว้ย กล้าจับหมูเจ้าของมานอนเลยเว้ยคนน่ะ
โอ้บาปเขาเนาะ เอาโชคนะลูก
เอา
ใส่ถุงใส่ถุง
สวัสดีค่ะ พบกับช่องโบวี่นำแซ่บคือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้แม่จ๋าออกมาไต้อึ่ง
ครับ เดี๋ยวแม่เอาตัวนี้อยู่เอ้าใส่ละ ใส่ละใส่ละใส่ละ
อ้วน
ฮะ <laughs> ไป กำลังก็จะออกจากดิน เฮ้ยไปใช่ละ ได้ปะ
ได้อยู่ โอ้ ลูกไม่เมื่อยเลย
ได้จักตัวละ
ไอ้ตัว
ฮะ
ไอ้ตัวอึ๊บอึ๊บอึ๊บได้ลูกเลย
ลูกอยู่ทั้งคุณละแต่เองแหงอยู่ อันนี้นี่ใส่ถุงนี่
เอาจับบ่ อึ้งไงนี่
เออตอนนี้แล้วพูดแม่
เอา
<laughs> โอ้นั่นเต้นอีกแล้ว
อึ้งไข่เลย เอาเต้นนี้หมดได้ละ เมื่อนี้มาเหรอ
ได้แล้วจับใส่แล้ว
ชี้ตัวเลย
เออ ใส่คือสิจับตาแม่นแท้
ดิ
โอ้แม่นอีดี
ว้าย
ใช่ล่ะ
พี่
อึ่งอย่าง
ตัวหนึ่งโซก เอาวะ เข้าใจเลย อย่าหายว่าพ่อหมู่ว่าใครอยู่ใน
ถือออกมาให้น้ำเด้อ
มันสู้
แม่นบ่
พูดนะมันห้องว่างว่างอยู่ข้างในโซก แต่มันนั่น
ใส่โชว์ดูว่าแม่น
นี่ เอาขึ้นมาเชียร์หน่อย
<laughs>
มันกำลังออก เยอะขึ้นไหนพอดีครับ
บ่
อึ่งเผาเอ้ยเฮ้ยเอาอีก
บ่เห็น
เห็นไป ใส่หัวไฟก่อน
นี่ล่ะหัวไฟของ
เอา เอาละย่างมาให้ละ
ใช่ปะ
ก็
โอ้เห็นแล้ว
ยัง ให้ได้
<laughs> เห็นแล้ว
ทำมา
ตามันสิออกแดงๆไหม ใส่ ใส่อึ่งเก่งเว้ย นี่สองตัว อีตัวนั้น มันกำลังสิออกมา เต้นซ้ำ โอ้ย
นั่นละนั่นละ
แม่นบ่
แล้วก็ พูดนะออกไหมได้อีกเฉย คิดแต่ละตัวมันอ้วน
พี่โชคชอบพี่นายลูก
แล้วไปจอบอีกอึ้งคักๆนี่
ใส่
อึ้งเรื่องนี่
อึ้งดึงเลยบ่
ไหล
โชคมาจับเอาไหมโชค
ส่งมาจับมาท่านมา
อย่าบ่ต้องเทบ่ต้องเทบ่ต้องเทให้มันจับอันนี้มันสิออกมันสิออกมันจับเอาบ่ทันบ่ต้องเท
พี่ 10 ตัว
เออโชคเอาจับเอาลูก
เดี๋ยวสิไปเอาอีก
จับใส่ถุง อย่าเฝ้าเออให้ลูกจับใส่ก่อน
เนาะ มาอึ้งเรื่องนี่ เออพ่อจะไปเอาอีกตัวแล้วมันกำลังขึ้น
อิหยังวูแม่งหยังวูบินมาตอง
แม่งมาน้ำไฟ
นี่อึ้งเรื่องเลย โอ้
สอง อีกอยู่ อีกอยู่
มาแล้ว เห็นไหม
มื้อนี้ช่องโบวี่นำแซ่บก็ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยเด้อค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ